ท่านชุติพงศ์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์ พิภพภิญโญผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนคนจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้ขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้นะครับเรื่องที่1ครับเรื่องนี้ผมหารือไปแล้วรอบที่3นะครับเรื่องผนังดาดคอนกรีตเลียบแม่น้ำระยองริมทางหลวงหมายเลข3575ระยองบ้านค่าย หารือครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วครับตอนนี้พังหนักกว่าเดิมยังไม่มีการซ่อมครับเสาไฟที่เอียงก็เอียงหนักกว่าเดิมน่ากลัวว่าจะพังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับซ่อมแซมด้วยครับชาวบ้านจะซ่อมกันเองแล้วเรื่องที่2ครับถนนรย30132015หลังจากมีประกาศยกเลิกสัญญาจ้างไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้ผ่านมา5เดือนแล้วครับกรมทางหลวงชนบทหาผู้รับจ้างรายใหม่ได้หรือยังครับฝากท่านประธานถามไปยังกรมทางหลวงชนบทว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้ผู้รับจ้างมาทำงานต่อนานแล้วครับเรื่องที่3ครับเรื่องเล้าหมูที่อำเภอวังจันทร์หมู่5ตำบลพงตะเอี่ยมครับเรื่องนี้หารือไปแล้วเหมือนกันครับ1รอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปแล้วครับขอบคุณมากแต่ลงไปก็ยังเหม็นเหมือนเดิมครับขอความจริงใจในการแก้ปัญหาด้วยนะครับหรือเพราะเป็นเล้าหมูคนใหญ่คนโตเลยไม่ได้มีการทำอะไรสักที เรื่องที่4เรื่องนี้สำคัญครับจำเรื่องที่มีป้ายภาษาจีนที่เขียนว่าจะมีการสร้างโรงงานแก๊สเมื่อเดือนสิงหาที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายได้ไหมครับตอนนั้นโดนกระแสสังคมวิจารณ์ก็เหมือนกับว่าจะหยุดไปแล้วแต่สัปดาห์ก่อนได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าโรงงานดังกล่าวเริ่มกลับมาก่อสร้างอีกมีการติดป้ายประกาศ4จุดว่าจะก่อสร้างแต่ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์วันสุดท้ายที่ทำเรื่องคัดค้านได้คือวันที่6ซึ่งเป็นวันอาทิตย์แปลกๆนะครับจะคัดค้านกันยังไงมีลับลมคมในมากชาวบ้านไม่ทราบเรื่องแต่ไปเห็นว่ามีการก่อสร้างมีการสร้างรั้วขุดดินก็เกิดความกังวลผมสอบถามอบต.ยังไม่เห็นมีการขออนุญาตขุดดินก่อสร้างอะไรตกลงมาเริ่มสร้างกันได้ยังไงทางชุมชนจึงมีการจัดเวทีให้โรงงานเข้ามาชี้แจงแต่เริ่มงานไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เกิดความโกลาหลเกิดขึ้นชาวบ้านเริ่มขับไล่โรงงานโรงงานก็ไม่ยอมมีการโต้คารมกล่าวหากันไปกันมาเจรจาก็เลยไม่รู้ล่วงอยากฝากผู้ว่าราชการจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมช่วยตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างรับฟังความคิดเห็นว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือไม่เรื่องนี้ดูมีลับลมคมในท่านประธานครับหลายเรื่องที่ผมหารือในรอบนี้เป็นเรื่องที่หารือซ้ำครับเพราะหารือไปแล้วแต่ไม่ได้รับการแก้ไขฝากท่านประธานกำชับถึงหน่วยงานต่างๆที่รับการประสานงานผ่านสภาติดตามและจริงใจในการแก้ปัญหาด้วยนะครับขอบคุณครับ